สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALM Channel นะครับผมนะ เออวะวันนี้ก็มาอยู่กับยูฟ่าพีเจครับผมมา วันนี้ก็พกมา สองพันแปดร้อย มา วันนี้จะมาแจ้งเกิดเกมไฮโลสักหน่อยมา มาเล่นห้องโคตรเซียนกันเลยครับผม แต่วันนี้โคตรเซียนครับผมมาบวกตรงๆเลยเนาะครับเนาะมา มาขอเป็น ต่ำเลยครับ จัดไปมา มันจะโดนไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม อืมหือก็ แทงไม่เยอะครับผมก็เหลือสองร้อยเนาะ <laughs> มาเอาสองสองสี่เรียบร้อยครับผมดอกนี้
สองสอง สี
เอา
่
เป็นยังไงมันเป็นยังไงก็มาดิครับ บวกไปแล้วสามพันโอ้โห ก็มาดิครับ มาสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALM Channel ด้วยนะครับผม ก็เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะครับเนาะมารอบนี้จัดอะไรดีจัด ต่ำไปอีกทีครับผมมา ก็แทงไม่ยากครับผมก็ดูตามลายตาม step board ที่ขึ้นให้ข้างล่างเลยครับผมมา มาดูครับผมว่ามันจริงแบบที่ผมพูดไหมอ๋อ สูตรคนบ้าก็จะประมาณนี้เนาะเอาแทงตามเขาไปเลยมา โดนไม่โดนไม่รู้มาดอกนี้เปิดมายังไงยังไงเอี่ยวมาแล้วเอี่ยวมาแล้วก็มาที่ครับโอ้โหเอี่ยวสองสองครับผม
หนึ่ง สอง สอง
เป็นยังไงเชื่อผมไหมสูตรนี้อือหือบวกไปอีกแปดร้อยครับผม โอ้โห บวกแปดร้อยไหมเมื่อกี้ ตาผมลายครับผม ผมดูไม่ทันเอ้า ไม่เป็นไรครับผมมา รอบนี้จัดอะไรดีจัดอะไรดีจัดสูงไปเลยครับผมมา ผมจะแทงตามเลยนะเอาโดนไม่โดนไม่รู้เอา ถ้าไม่โดนผมก็จะตัด ผมก็จะคิดเองเลยเนาะเอา มา โดนไม่โดนไม่รู้มาเปิดมาบ้างนี้น้องหมวย มา เวลาเวลาก็เดินช้าจริงครับผมผมรีบนะเนี่ยเอาเปิดมาหกดอกนี้เอาห้าห้าหกเอา
ห้า หก
ห้าหกหกครับผมไม่ใช่ห้าหกเอาเรียบร้อยบวกไปอีกหนึ่งทีโอ้โห
หก
บวกมาตั้งสองร้อยโอ้โหน้ำตาจะไหลแทงไปตั้งหลายตัว เอาไม่เป็นไรครับผมดีกว่าลบเอางั้นก็เอาซ้ำนี่กับพ่อพี่น้องเอา ก็อย่าลืมครับผมอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปด เนาะครับเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ